ชีวิตน้องไปแต่ท่งนา แล้วไปหาของกะปอมกา ไปหาใส่เบ็ดแล้วไปหาจับปลา อ้ายจ๋าคงบ่มามัก ชีวิตน้องบ่ได้หรูหรา น้องกินบ่เป็นดอกพิซซ่งพิซซ่า น้องกินเป็นแต่หมกขี้ปลา ชีวิตของน้องมันก็พอกำกา ตื่นเช้าขึ้นมาก็เอางัวลงท่ง สิมีผู้บ่าวอยู่ไสมาหลงมัก ในเมืองเจ้าของผู้ให้บักคัก สิมีผู้บ่าวอยู่ไสมาสนใจ เกิดมาผู้ให้ต้องขออภัย โย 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 ถึงน้องผู้ให้ก็มีหัวใจ บ่คิดสิถิ่มสิปา ถ้าอ้ายจ๋าอยากได้อีหยังน้องนี่ก็ยอมไปหา เอาข้าวไปขาย เอานาไปจำ อีพ่ออีแม่ก็ว่า ก็ซ่างดอกว่าเกิดมาชาติเดียวขอให้ได้อ้ายมา มีลูกมีเต้านำกันจักสามสี่คนน้องว่ากำลังดี ถ้าเป็นไปได้น้องว่าสองเฮาเอาหัวปีท้ายปี น้องก็ว่าซื่อๆดอก แล้วผู้อ้ายคนนี้บ่มีผู้บงผู้บ่าวมาแนมดอก คนคือน้องนี่
ทำพิธี ทำพิธีเนาะ